มายังตามมาแตงโมมา เอากี่ทีดี30
14 แล้วพี่ผมไม่เอาแล้ว
หันหน้า 3
ยังไงนะพี่
เฮ้ย อย่างนี้นี่
โอ้ยเขียว
นี่รอยสัก
แม่ง
โอ้ยนี่กับเพื่อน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 
เราไปสักมา
นี่ก็เพื่อน
พอมึงจะทิ้งเพื่อนเหรอวะ
ใช่พี่
ไม่ได้
คำตอบเขาตัดหมดเลย
นี่กับเพื่อนนะเพื่อนแตงนะเว้ยเพื่อนแตงโมนะเว้ยเพื่อนแบง
เนี่ยรอยสัก
ไม่ใช่เพื่อนพี่
นี่พี่นะเว้ย
โอ้
ทอยมึงจะทิ้งพี่เหรอ
พี่เล็กครับ
ไม่แก๊งเลยอะทอยแม่งจะทิ้งอ่ะ โอเคครับสวัสดีครับผมก็วันนี้เราอยู่กับตาราง cardio นะครับมีอยู่2ท่านะครับตาราง4เซตก็คือท่าก้าวขาปีนเขานะครับท่าแรกท่าก้าวขาปีนเขางี้เราจะทำ4ครั้ง1 2 3มือขานี่แตะมาที่มือเลยนะครับ4พอครบ4ครั้งแล้วก็ก้าวขามาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็ก้าวขาไปข้างหลังหนึ่งข้างข้างขวาก็ได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาแทงกับ ศอกซ้ายแบบนี้2ครั้ง พอเสร็จปุ๊บก็สลับเป็นข้างซ้ายบ้างนะครับก้าวไปข้างหลัง1 2พอครบ4ครั้งแล้วก็ก้าวมือไปเหมือนเดิมแล้วก็1 2 3 4 ก้าวมาข้างหน้า
โอ้เชี่ยเจ็บ โอ้สะเทือนเข่า
ก้าวหลัง1 2 ก้าวกลับก้าวหลัง1
ไอ้เหี้ยสอง
2ทำแบบนี้นะครับก็คือถ้า4ล่างเสร็จปุ๊บขึ้น4 บนนับเป็น1ครั้งเราจะทำทั้งหมดนะครับ80ครั้ง
เอาทำไม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น20ครั้ง20ครั้งโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
มองหน้าพี่บินเลยแปดสิบ
มาขนาดเตรียมตัวก่อน
ขนาด
ขนาดเตรียมตัวก่อน
เอาคนก็ต่อ เจ็บอยู่ทำตัวที่แบงค์
ยกเข่าแตะปลายขานะ
ไม่ถอย
ตัว เริ่ม
เลย
สี่ ทำตามคนขวามือทำตามคนขวามือก้าวขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นแล้วเหรอ
แรงสองข้างละสองทำไปเลยทำไปเลย สองเอาก้าวกลับก้าวกลับ ทำตามคนขวามือทำตามคนขวามือพี่เล็กทำตามเริ่มมีแบงค์เร็วหนึ่งแล้ว แหมพอเจอท่าใหม่มึงเป๋ตลอด
ก็จะมีชนกันแน่นอนเลย
ห้ายกขึ้น อ้าว
ก้าวกลางมันแค่ 4ครั้ง
เอาเลย
พี่แบงค์ทำ ซ้ายขวานับหนึ่ง
ว่าไป ว่าพักเถอะ
เอาใหม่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 
พักเถอะ